ถือเป็นโครงการดีๆที่ประชาชนให้ความสนใจอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับโครงการบ้านประชารัฐ ซึ่งทางธนาคารอาคารสงเคราะห์ได้จัดทำขึ้นตามนโยบายรัฐบาลค่ะ ที่ต้องการสร้างโอกาสให้ประชาชน โดยเฉพาะกลุ่มผู้มีรายได้น้อย ที่ไม่เคยมีกรรมสิทธิ์ในที่อยู่อาศัย ให้มีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเอง หรือกรณีกู้เพื่อซ่อมแซม หรือต่อเติมที่อยู่อาศัยนั่นเองค่ะ ซึ่งทางกระทรวงการคลังนะคะ คาดว่าการดำเนินโครงการบ้านประชารัฐ จะก่อให้เกิดประโยชน์ทางเศรษฐกิจและสังคม โดยการเพิ่มโอกาสให้ประชาชนได้มีที่อยู่อาศัยหลังแรกเป็นของตนเอง อีกทั้งยังช่วยเพิ่มกิจกรรมทางเศรษฐกิจในภาคอสังหาริมทรัพย์อีกด้วยล่ะค่ะ ซึ่งเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยตรงค่ะ เนื่องจากธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เป็นธุรกิจที่มีความเชื่อมโยงกับธุรกิจอื่นๆที่เกี่ยวข้องอีกจำนวนมากค่ะ
NPA ของธนาคารอาคารสงเคราะห์ที่เราเอามาเข้าโครงการบ้านประชารัฐเนี่ยนะฮะก็คือจะเป็นการที่เราจะให้ผู้มีรายได้น้อยนะฮะที่ยังไม่มีกรรมสิทธิ์ในตัวบ้านเนี่ยได้มีโอกาส มีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเองตามภารกิจของธนาคารนะฮะก็คือถึงแม้เราจะมี NPA ที่เราขายที่ว่าเกิน1.5 ล้านหรืออะไรเนี่ยเราก็มี promotion นะฮะก็คือ มันลักษณะของอันนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องเรทดอกเบี้ยที่มันจะต่างกว่าโครงการบ้านประชารัฐ ครับเพราะว่าถ้าโครงการนี้เนี่ยใคร มาขอสินเชื่อที่นี่เนี่ยจะได้ประโยชน์
ตัวบ้านที่จะเข้าในโครงการเนี่ยนอกจากว่าบ้านใหม่บ้านพร้อมอยู่แล้วนะครับก็ยังมีทรัพย์สินรอการขายของธนาคารรัฐนะครับรวมถึงบริษัทบริหารสินทรัพย์หรือว่าของกรมบังคับคดีซึ่งในส่วนของธอส.เองนะครับเราก็เตรียมตัวของ NPA นะครับทรัพย์สินรอการขายเนี่ยทั่วประเทศตอนนี้ทั้งหมดประมาณ 2,300 รายการนะครับที่สามารถพร้อมที่จะเข้าในโครงการบ้านประชารัฐได้ทันทีนะครับซึ่งอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ย ของคงที่อัตราดอกเบี้ยผ่อนปรนพิเศษนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 3% กว่านะครับ 3.16 ถ้าอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ย 6 ปีของวงเงินอัตราดอกเบี้ยผ่อนปลนนะครับอยู่ที่ 4% ในขณะที่อัตราดอกเบี้ยในตลาดตอนนี้นะครับเฉลี่ย 6 ปีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 5.6 นะครับซึ่งจะเห็นได้ว่าดอกเบี้ยเนี่ยถูกกว่าอัตราดอกเบี้ยในตลาดค่อนข้างถึง 2% นะครับแล้วก็ยิ่งถ้าเกิดดูอัตราผ่อนชำระเนี่ยถ้ากู้ต่ำกว่า 700,000 เริ่มต้นผ่อนที่ 3,000 บาทนะครับถ้าวงเงินกู้ประมาณ 1.5 ล้านเนี่ยผ่อนเริ่มต้นที่ 7,200 แล้วก็เรามีวัตถุประสงค์เพื่อกู้ซ่อมแซมด้วยนะครับอีกวงเงิน 500,000 บาทซึ่งการกู้ซ่อมแซมเนี่ยกู้ซ่อมแซมสำหรับบ้านที่มีราคาไม่เกิน 1.5 ล้านเนี่ยวงเงินผ่อนชำระต่อเดือนอยู่ที่ 2,100 บาทนะครับ
ขณะที่ประชาชนที่เข้าร่วมโครงการบ้านประชารัฐนะคะ ต่างก็รู้สึกดีใจที่รัฐบาลได้จัดทำโครงการที่สร้างโอกาสให้ครอบครัวของพวกเขาได้เข้าถึงสินเชื่อบ้านอัตราดอกเบี้ยต่ำ ซึ่งทำให้เป็นเจ้าของที่อยู่อาศัยในระดับราคาที่เหมาะสมกับความสามารถในการผ่อนชำระนั่นเองค่ะ
ให้วงเงิน1.5 ล้านเพราะของพี่ที่ซื้อมันก็วงเงินประมาณนี้พอดี ค่าส่วนกลางก็ลด ค่าจดจำนองก็ลด ถ้าโครงการเข้าร่วมนะคะ ถ้าโครงการไม่เข้าร่วม เราก็จะไม่เข้าเงื่อนไขตัวนี้ ก็ง่ายค่ะ เจ้าหน้าที่บริการดีค่ะ
เรียกว่ารู้จักไหมเหมือนเคยได้ยินแต่ไม่เคยศึกษาค่ะแล้วเหมือนหนูจะมาทำเรื่องกู้ซื้อบ้านแล้วเจอทางข้างหน้าเขาก็เลยบอกว่าแนะนำให้เข้ามาคุยตรงนี้ก่อนเผื่อแบบอยู่ในเกณฑ์อะไรของที่นี่อะ
ยังไม่เคยกู้ซื้อบ้านเป็นการกู้ซื้อบ้านหลังแรก ก็คือประสบผลสำเร็จนะคะ บ้านที่จะซื้อก็คือไม่เกิน1.5 ล้าน แล้วก็คือมีดอกเบี้ยที่ถูกในปีแรกในอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งพนักงาน ก็ให้คำแนะนำแล้วก็ให้เอามายื่นกู้ได้เลย เพราะว่าธนาคารอาคารสงเคราะห์เนี่ยเป็นชื่อที่ติดหูกับประชาชนทั่วไป เมื่อคิดถึงบ้านต้องคิดถึงธอสค่ะ ก็สุดท้ายก็คือต้องขอบคุณธอสนะคะ ที่ทำให้เรามีบ้านกับโครงการดีๆของธอสค่ะ ขอบคุณค่ะ
ลูกค้าที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อยื่นคำขอกู้ และทำนิติกรรมได้จนถึงวันที่ 22 มีนาคม 2561 หรือภายใต้กรอบวงเงิน 20,000 ล้านบาท สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทุกสาขาทั่วประเทศค่ะ หรือศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ call center โทร 02-645-9000 หรือ www.ghbank.co.th และ Facebook Fanpage ธนาคารอาคารสงเคราะห์ค่ะ